ราศีมีนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานปังเงินดีชีวิตลงล็อก ธันวาคมนี้ชาวราศีมีนลงล็อกกันสักทีนะครับ จากชีวิตที่เคยเวียนวนเหมือนหาทางออกไม่เจอ อยู่ดีๆทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นเจอสิ่งที่ใช่ งานมาเยอะรายได้เริ่มเห็น ความสุขเริ่มกลับมาเหมือนเรือลำหนึ่งที่ลอยเคว้งมานานแล้วเจอท่าเทียบครับ ด้านการงานเริ่มตั้งแต่ หก ธันวาคมนี้จะมีงานถาโถมเข้ามา งานจะยุ่งมากแต่สนุกและพาให้ชีวิตมีพลัง โปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่จะทยอยเข้ามาให้แสดงฝีมือครับ ชาวมีนที่เคยรู้สึกเบื่อๆจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้านการเงินครับ งานขับเคลื่อนเงินก็หมุนทันที เงินที่รอมาแรมเดือนมีลุ้นเข้า ได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่ากับแรงที่ลงไป ธันวาคมเป็นอีกหนึ่งเดือนแห่งการฟื้นตัวทางการเงินอย่างจริงจัง ด้านความรัก งานดีใจดี คนรอบตัวก็อบอุ่น คนโสดมีโอกาสพบรักระหว่างการทำงานหรือการทำกิจกรรมใหม่ๆ คนที่มีคู่กลับมาช่วยกันลุยงานเติมความเข้าใจกัน ถ้าใครทะเลาะกันให้ใช้เดือนนี้รีเซ็ตพลังงานความสัมพันธ์ก็จะดีครับ ด้านสุขภาพครับ งานเยอะแต่ต้องไม่ลืมพักนะครับ ควรอาบน้ำมงคลล้างพลังเก่าๆเติมพลังใหม่ ถ้ามีอาการเหนื่อยล้าจิตใจห่อเหี่ยว แนะนำลองดีท็อกลำไส้ดูครับ เสริมดวงด้วยการไปไหว้พระที่มีน้ำครับ เช่น วัดที่มีคลองมีแม่น้ำหรือพระนอนนะครับ พกเหรียญราหูทรงครุฑช่วยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือจัดบ้านให้โล่งโปร่งสะอาดก็ดี ชี้ชัดจะเต็ม